วันนี้ ที่มากันครบคันแล้วนะครับครบแล้วก็ขอเรียนเชิญบนนะครับเพื่อมากล่าวคำถวาย
คันนี้นี่สวยมากเลยนะ กินข้าวอยู่เลยอะ
ที่ท่านนำมาถวายวัดสงฆ์ในวันนี้ครับถวายหินถวายทรายถวายหน้าพระป่านะครับที่นำมาถวายก็ยังมีมาอยู่นะครับยังไม่มียัง
กระบะไม้โอ้โหสวยมากคันนี้
แต่ไม่แล้วนะครับผม ยังมีมาเรื่อยๆ ถ้ายังมาไม่ครบกันนะครับถ้ามาครบแล้วก็จะมากล่าวคำถวายพร้อมกันครับนั่งชุดขึ้นนะครับก็เรียนเชิญ
โอ้อย่างนอกด้วย
ดื่มน้ำดื่ม อยู่ข้างล่าง มานั่ง
ผมว่าเดี๋ยว เราต้องมารีวิวกันหน่อยละคันนี้
รับท่านนะครับผม
บันได3ขั้น
ครับยังไม่หมดครับขณะนี้เวลาก็ 11:20 น.ครับผม 5 โมงกับ 20 นาที ครับผม พระคุณเจ้าท่านฉันเพลแล้วครับผม
เครื่องอะไรวะเนี่ย
ถวายเพล
P11 หรือ E13 วะเนี่ย
ถ้าท่านขึ้นมาพร้อมกัน
P11 เหรอ โอ้ยลั่นดีวะ
รับพรจากพระคุณเจ้า
P11 แน่เสียงนี้
แล้วพระคุณเจ้าก็จะ
Hino P11C เสียงแน่นมากครับ หน่วยดีเซลด้วยโอ้ย
คณะพระป่าที่นำโดยคุณเกษม ย้ายรักษา
อุ้ยท่อฮะออกท้ายซ้ายขวาเลยอะ
ครับ
อุ้ย
รถบรรทุก ก่อสร้าง การก่อสร้างก็มาวันนี้ มี ของวัด ของเราก็ท่านก็เห็นอยู่ มีการก่อสร้างศาลาธรรมสังเวช
โอ้แม่เดี่ยวดีกว่า
ไม่ทราบครับ ทำบุญให้กับคน
โอ้
อย่างละเอียด
โอ้ เสียงท่อแน่นเปรี้ยเลยอะ
สำหรับบำเพ็ญ
ลั่นเลยอะ
เพื่อส่งดวงวิญญาณ
เครื่อง P11C นะครับแล้วก็อันนี้มีปั๊มติ๊กด้วย P11C อันนี้ ปิดคลุกนะ โอ้ยฝาท้าย
ไม่มีป่วยได้ครับผม
สุดยอดมาก
บางคนก็ป่วย แต่คิดว่าเขาจะจากเราไป ในเร็ววันแต่ก็ ป่วยมาหลายเดือนก็ยังไม่เสียชีวิตก็มีแต่บางคน
นี่
ที่กำลัง
พลาสติก
ก็มี
Hino P11C
ที่กำลังก่อสร้างอยู่ตรงนี้ก็เป็นที่พักที่สุดท้ายของ
นี่นะครับ หน้าแหนบบางด้วย
หลังมาคณะผ้าป่ามาครบ คนแล้วก็เราก็
แพหลังเบรกแห้ง
กล่าวคำถวาย ถวายหินถวายทรายถวายอิฐ
กระบะไม้นะครับอันนี้
กล่าวคำถวายแล้วก็
ข้างๆนี่เป็นไม้เนี่ย
พระคุณเจ้า
อันนี้รั้วก็เป็นไม้เหมือนกัน
หลังจากนั้น ท่านอาจารย์เจ้าอาวาส
เรียมเลด ท้ายนี่ก็มาแนวยุ่นเลยทุกคนดูดิ
วัดทับเรียนไว้แล้วนะครับ
ไปฮะ
จะได้มอบให้กับ
นี่ฝาทุกฝาท้ายเป็นไม้
คณะพระป่าครับที่มา
สวยมากอันนี้
ทำบุญกับวัดในวันนี้
หายากครับทุกวันนี้
และเป็นด้วย
ที่ว่าเป็นกระบะไม้นะ
ขอบคุณ
คันนี้นี่มันสวยจริงนะผมว่าทรงเซิงมันได้จริง พี่ตัวนี้กี่แรงครับ
ขอแรง
320อันนี้ก็ทำจากหนูดีเซลมานะเห็นมีติ๊กเกอร์อุ้ย
ว่าเรายังอยู่
ภายใน
ไทยเรายังอยู่ใน
อย่างซิ่งเลย
โรคครับยังอยู่ในระยะต้องควบคุมโรคติดต่อ โรคโควิดครับไวรัสโควิดที่แพร่ระบาด ก็ยังมี
ถ้าเกิดใครอยากทำกระบะ
ลงบ้างแต่ก็ยังมีจำนวนเยอะ
วิ่งข้าวสวยนะครับผมว่าแบบนี้นี่โอเคมากเลยนะ
แพร่ระบาดติดต่อ
ถ้าเกิด
เราก็ยังป้องกันกัน
ยังไงอะ
ก็ต้อนรับ
เอาจริงคือทุกวันนี้กระบะไม้ก็ต่อยากแหละราคาสูง
เองครับผม
ก็ไปทำเป็นกระบะมีเนียมอะสวยเลยนะทรงนี้ผมว่า
ขอเรียนเชิญนะครับ ข้าวมีแกง อาหารหลายอย่างครับ
โอ้ย
มีขนมมีของคาวของหวานครับผม
P11C โอ้โหแรงเหลือไปไหน
ตามใจที่ชอบใจ
อันนี้กลับแล้วหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าอยู่ต่อ
มานุ่งท้องในขึ้นมา รับพรกล่าวคำถวาย
อยู่ก่อนพี่เพิ่งกลับ
หญิงถวาย
ขอชมรถก่อน
ความใหญ่ว่า
นี่
หัวห
หน้าเขานะครับ
น้าคณะครับคุณเกษม
โชคบุญมา โชคบุญมาพืชผล
ดูได้ครับว่าถ้าคณะของท่านมาพร้อมแล้วนะครับผม
ข้างหน้านี่ก็จะเป็นกันชนญี่ปุ่นนะครับ กันชนอันนี้เป็นเดิมญี่ปุ่นเนาะแล้วก็เอามายื่น ใหม่ยื่นแบบไทยตายนะครับ นี่ นะ แล้วก็มีราวปลอดไลท์ชั้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นชุดหน้าเงานะครับ
จากวัดหนองจักในวันนี้ครับผม
เงา แก๊ปหน้านะครับแก๊ปหน้านี่เหมือน
จากกล่าวคำถวายแล้วก็รับพร
คล้ายๆงานญี่ปุ่นนะ
จากพระคุณเจ้า
ล้อมีเนียมนะครับดุมแบตน็อตนะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นยางอีโคเปียยางไทย
แล้ว
ปีโตอีโคเปีย
ก็กล่าวที่คุณจำปาครับ
โอ้ยนี่ดู กันชนหลังนะครับไอ้บางโคนหลัง บางโคนหลังนี่ก็จะเป็นเลดมันจะเป็นเลดงานสร้างนะเนี่ย
ข้างบนศาลาการประเรียนครับผม ท่านหัวหน้าคณะ
ล้อมีเนียมนะ
พระสามาแจ้งไว้ว่า
ล้อมีเนียมอันนี้ก็จะเป็นยางญี่ปุ่นนะครับ โตโย
แต่ก็ได้อยู่ร่วม
M636 นะ
จาก
เหมือนจะเป็นยางสโนว์ใช่ยางสโนว์
บนครับผมเพราะฉะนั้นก็ขอ
เนี่ยคือผมชอบสไตล์นี้มากเลยนะ
มาบนศาลาการประเรียนแห่งนี้เพื่อ
ในแบบนี้เนี่ยผมหาดูมานานมากนะแต่ว่าไม่ค่อยมีจริงๆนี่ดูสเต็ปไฟท้าย
คุณเกษม
ไฟท้ายนี่ไหม
ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมก็มาบอกผมขณะนี้ครับผม
อุ้ย
บางท่านอาจจะไม่ได้อยู่ร่วม
สวยจริงคันนี้ ยอมรับมาก
ถวาย
ยอมรับเลยสุดมากสวยมาก ถอย
อาหารนะครับ
ติดใจจริงๆนะ ติดใจมากคันนี้อยากชอบเลย นี่กระบะไม้ ไม้จริงๆเลยเนี่ย ไม้หมดเลย ฟังเสียงกระแทกคันเร่ง โอ้ฟิวฟิวฟิวเลยไหมเทอร์โบเทอร์โบ เดี๋ยวฟังเสียงเคก เสียงปั๊มลมเคกนะครับ เอกลักษณ์ของ P11C เลย นี่เดินหอบ เสียสาเสียสาถูกใจไหม
โอ้เร้าใจนะเสียงนี้
มักเลย โอ้สุดยอดจริงครับ หวานเจี๊ยบ P11C เดินหอบ ได้ยินเสียงเคกนี่คือรู้เลยว่า P11C แน่นอนครับเสียงแบบนี้เนี่ย เห็นไหม คือพอลมตัดปุ๊บเนี่ย เสียงเคกก็จะหาย คันนี้ก็จากคัสซี Hino S7 นะครับ แล้วก็เอามาครอบหัวครอบเครื่องนะ คัสซีนี่ก็ดามเลยเนี่ยดามทั้งเส้นเลยมั้งเนี่ยแล้วก็ซับบนซับล่าง นะครับ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ